ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องที่ให้สาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาแว่นตานะครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธี ตั้งเวลานะครับ ให้เข็มกับตัวเลขดิจิตอลตรงกันนะครับ ของเจ้าตัว TISSOT T-TOUCH นะครับ TOUGH SOLAR ตัวนี้นะครับผม แล้วก็สอนดูฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของ TISSOT T-TOUCH ตัวนี้ซึ่งฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้สังเกตว่า นี่ที่ Home Screen นะครับ เวลา ที หนึ่ง กับเข็มเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับผม เพราะว่าเราจะต้องรีเซ็ตเครื่องก่อน Synchronize เครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ตั้งทุกๆอย่างนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มเนี่ยมีสามปุ่มนะครับ ปุ่มบนนะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มกลางคือโหมดนะครับ แล้วก็ปุ่มล่างตัวโครโนเนี่ยนะฮะ อ่า ทีนี้เรากดปุ่มกลางนะครับ มันจะเห็นตัว T-TOUCH กระพริบกระพริบอยู่นะครับ กดแตะไปที่หน้าจอเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แตะไปเข้าโหมด โอ พี ที นะครับ พอเข้าโหมด โอ พี ที กดปุ่มกลางนะครับ อ่า หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีไปที่โหมด swap อะไรเงี้ย แตะไปที่หน้าจอกลางนะครับ อ่า เอส วาย เอ็น ซี เรียบร้อยนะครับ ก็ กดปุ่มบนนะครับ ค้างไว้ อ่า เห็นไหมครับ เข็มมันจะวิ่งแล้วก็ตัวโหมดนี้มันก็จะกระพริบนะครับ แปลว่าเราจะต้องตั้งเข็ม นาทีกับชั่วโมงเนี่ย ให้อยู่ที่ สิบสองนาฬิกานะครับผม อ่ะ เริ่มเลย ก็คือกดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ มันจะค้างไว้แป๊บเดียว นะครับ อ่ะ โอเค ก็กดปุ่มบนนะครับ เพื่อเลื่อนเข็มนาที ให้ตรง ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ อ่า ปรับเข็มได้นะครับ กดปุ่มล่างก็ถอยหลัง กดปุ่มบนก็เดินหน้านะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มนี้นะครับ โอ้ย โทษที เอาใหม่ อ่า กดปุ่มนี้เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตัว H นะครับ คือเราก็ต้องมาตั้ง ตั้งให้เข็มชั่วโมงเนี่ย H คือเข็มชั่วโมงนะครับ ให้มันตรงที่ สิบสองนาฬิกาเหมือนกันนะครับ อ่ะ กดปุ่มบนได้ปุ่มล่างได้ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยกดปุ่มนี้ อ่า เห็นไหมครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ย ไปที่ Home Screen เห็นไหมครับ เวลามันจะตรงกัน บ่ายสองสี่สิบ เข็มมันก็จะอยู่ที่บ่ายสองสี่สิบนะครับ อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะตั้งเวลาที่บ่ายสองสี่สิบแปด วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันตรงตัว T-Touch เนี่ยหายก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเวลา สามสิบ วิในการที่เราจะทำ ทำงานฟังก์ชันพวกนี้นะครับ อ่า ตอนนี้หายแล้ว กดปุ่ม T-TOUCH ปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เสร็จปุ๊บกดปุ่มบนค้าง อ่า ตัวเลขมันก็จะกระพริบแล้ว พอกระพริบเสร็จเนี่ยเราก็ตั้งได้ กดปุ่มบนได้ ปุ่มล่างได้นะครับ เราจะตั้งที่บ่ายสองห้าสิบ ถ้าเกิดอยากจะเลื่อนให้ไปตั้งนาทีก็กดปุ่มกลางนะครับ อ่ะ ปรับ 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 ห้าสิบ อ่ะ สี่สิบเก้า อ่ะ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไปที่วินาที แต่ผมไม่ค่อยตั้งเอาวินาที อ่า เสร็จแล้ว เรียบร้อย บ่ายสองห้าสิบ นะครับ ผมตั้งบ่ายสองห้าสิบเลยแล้วกัน ต่างกันหนึ่งนาทีไม่เป็นไรเนาะ อ่า เสร็จแล้วเรามาตั้งวันที่นะครับ วันที่ก็คือง่ายๆครับ กดปุ่มบนค้างไว้เหมือนเดิม พอค้างเสร็จอันนี้ตั้งปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ถูกต้องแล้วนะครับ กดล่างกดบนได้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเป็นเพื่อย้ายนะครับ ตอนนี้มาตั้งเดือน เดือนก็คือถูกต้องนะครับ เดือนกรกฎานะครับ กดปุ่มบนหรือปุ่มล่างก็ได้นะครับ เพื่อเลื่อนนะครับ เพื่อกดปุ่มกลางนะครับ เพื่อย้ายไปวันที่นะครับ กดบนได้ กดกดล่างได้ เสร็จแล้วกดปุ่มกลางทีนะครับ ตั้ง อ่า มันเดย์ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็จบ จบแล้วก็กด ปุ่มกลางอีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งเวลาและวันที่นะครับ แตะหน้าจอได้นะครับ แตะหน้าจอก็คือจะไปที่โหมดอื่นๆ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ตั้งเวลาของตัว TISSOT T-TOUCH นะครับผม คือมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้อง synchronize ตัวนาทีกับตัว เวลาดิจิตอลให้ตรงกันก่อนนะครับ มันถึงจะ เข็มถึงกับตัวเลขดิจิตอลถึงจะ ทำงานร่วมกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูโหมดกันบ้างว่าโหมดอันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ กดโหมดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็น Metro นะครับ Altimeter Chrono Compass Alarm Timer นะครับ คือเราแตะหน้าจอไปที่ TISSOT ตัว T-TOUCH ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นโหมดของฟังก์ชันทั้งหมดเลย นะครับ แตะไปที่หน้าจอเนี่ย เนื่องจากเขาเป็น Touch Screen นะครับผม ก็กดโหมดนะครับ กดที่ Metro นะครับ แตะที่ สิบสองนาฬิกาที่กระจกเขานะครับ อ่า ความกดอากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบ อ่า หนึ่งพันสิบสาม นะครับ เฮกโตปาสคาลนะครับ กดมาที่ Altimeter นะครับ แตะมาที่เลขสองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ความสูงระดับน้ำทะเลก็คือ หนึ่งร้อยสาม เมตรนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้ได้นะครับ วัดจากระดับน้ำทะเล กดที่ Chrono นะครับ เป็น จับเวลานะครับ กดปุ่มนี้นะครับ Start ปุ่มนี้ Stop แล้วก็ Reset ปุ่มนี้ แค่นั้น ครับ มาต่อที่โหมด Compass นะครับผม ก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้ขึ้น T-Touch เสร็จนะครับ ก็กดตรงเลขหกนะครับ ที่ตรงกระจกเลยนะครับ ที่เลขหก อ่า ตรงนี้เราก็ใช้โหมด อ่า เข็มทิศนะครับ ลองลองหมุนนาฬิกาดู ทิศมันก็จะขึ้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด South East นะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ อ่า อันนี้ก็คือ North West นะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด องศานะครับ กดที่เลขแปดนะครับ ตรงกระจกนะครับ ก็จะเป็นการ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับผม วิธีตั้งก็ ไม่ยากนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบนค้างไว้ อ่า พอกระพริบเสร็จก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบนก็ได้ปุ่มล่างก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ เราจะตั้งกี่โมงอ่ะ สมมุติเราตั้งที่หกโมงเช้า เสร็จแล้วกดปุ่มนี้นะครับ อ่า จะตั้งนาทีนะครับ อ่า พอตั้งเสร็จแล้วกดปุ่มนี้ค้าง อ่า ไม่ต้องกดนะครับ พอเสร็จแล้วก็รอให้มันหายไปเองนะครับผม มันก็จะตั้งที่ปลุกที่หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวรอให้มันกระพริบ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  มันประมาณ สามสิบ วินะครับผม ตรงนี้ มันก็จะหายไปเอง อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือหกโมงเช้าเรียบร้อย เขาจะตั้งปลุกที่หกโมงเช้านะครับ กลับไปที่ ไปที่โหมด alarm ใหม่นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ พอกระพริบเสร็จปุ๊บ แตะที่หน้าจอ โอเคที่หกโมงเช้า เรียบร้อยนะครับผม ไปที่ timer นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่ปุ่มนะครับ แตะที่หน้าจอที่ สิบนาฬิกา อันนี้ก็คือเป็นการจับเวลาถอยหลังนะครับ กดปุ่มนี้ start นะครับ อ่า ยังไม่ตั้งนะครับ เราต้องตั้งก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ก็คือจะมาตั้งนะครับผม หนึ่ง มีทั้งหมด ตั้งได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ timer จับเวลาถอยหลัง อ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไปตั้งชั่วโมง ตรงนี้หลักชั่วโมงนะครับ เราไม่ตั้ง เราตั้งที่หนึ่งนาทีนะครับ กดปุ่มโหมดอีกทีนะครับ อ่ะ หนึ่งนาที อ่ะ พอเสร็จแล้วเราก็แค่รอให้ตัวเลขมันหายกระพริบนะครับ แปลว่าเราก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้งานในโหมด timer กันนะครับ ผมว่าใช้ได้หรือเปล่าที่เราตั้งไปนะครับผม ก็กดปุ่มนี้นะครับ start อ่า โอเค กดปุ่มโหมดนะครับ ไปที่ timer โอเค กดปุ่มนี้นะครับ start stop ปุ่มเดิม reset เรียบร้อยสำหรับโหมด timer นะครับผม โหมด Metro ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเค กดตรงแตะตรงกลางนะครับ จะเข้ามาสู่โหมด Home Screen นะครับผม แตะตรงกลางทีนึง อ่า ที วัน ก็คือเวลาของประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นก็ได้นะครับ ที ทู ก็คือเวลาต่างประเทศ วิธีตั้งเวลาก็คือกดปุ่มบนค้างนะครับ ก็จะตั้งยังไงก็ได้หลักชั่วโมงนะครับ อ่า สมมุติเอาไปบวกไปอีก อ่ะ สิบ บวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ สิบหก อ่า บวกไป สิบหก แล้วกันนะครับ สมมุติเราตั้งเวลาต่างประเทศที่ สิบหกนาฬิกา อ่ะ ทีนี้เวลาตรงนี้เนี่ยมันเวลาของนาทีเนี่ยเพิ่มได้ทีละ สิบห้า นาทีนะครับ คุณจะกดยังไงก็ได้ มันบวกทีละ สิบห้า มันไม่ได้ปะ มันไม่ได้ตั้งทีละหนึ่งนาทีนะครับ กดไปเลยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยปุ๊บกดโหมด อ่ะ พอเสร็จ ก็ เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนหน้าจอได้เลยนะครับ เรียบร้อยมันก็จะมาอยู่เนี่ยตั้งเรียบร้อย เปลี่ยนหน้าจอ โหมดนี้นะครับ แบตเตอรี่ดูว่าแบตเต็มหรือเปล่า แค่นั้นเอง นี่จะเป็นรูปฐาน สาม ก้อน แล้วก็มีขั้วบวกอยู่นะครับ กด แตะตรงกลางนะครับ ที่หน้าจอ นะครับ มันก็จะเลื่อนโหมดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ อ่ะ โหมด option นะครับ ก็กดตรงนี้อีกทีนะครับ ก็ swap เนี่ยก็คือการเปลี่ยนเวลา ของ ที หนึ่ง กับ ที สอง ว่าเราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ปล่อยก็ข้ามไปนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนกดค้างไว้แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยว นี่นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ N นะครับ ตรงนี้ กดอีกทีนึงก็คือจะเป็น Y อ่ะ เราไม่ต้องการเปลี่ยนนะครับ เรากดให้เป็น N อ่ะ เสร็จแล้วเราข้ามไป Sync ก็คือเราไปแล้วนะครับ เป็นการตั้งเข็ม กดอีกทีนึง Units นะครับ เป็นการตั้งว่าเราจะเอา ยี่สิบสี่ น หรือว่า สิบสอง น แล้วก็หน่วยเป็นเมตร หรือว่าฟุตนะครับ กดปุ่มบนค้าง ปึ๊บ กดอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมครับ เป็น สิบสอง เอช กดอีกทีหนึ่งเป็น ยี่สิบสี่ เอช นะครับ เรา ยี่สิบสี่ เอช ละกัน แล้วกดปุ่ม ปุ่มกลางนะครับ เพื่อย้ายมาตั้ง ฟีต หรือว่าเมตรนะครับ เราเมตรละกัน เสร็จแล้วเรากดปุ่มกลางทีหนึ่ง อ่ะ ต่อไปเราจะตั้ง alarm นะครับ เราจะให้มันปลุกทุกวันหรือเปล่านะครับ ก็กดปุ่มบนนะครับ อ่า Monday นะครับ Tuesday อ่า กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเลือกวันนะครับ กดปุ่มนี้เพื่อเลือกจะให้ปลุกหรือไม่ปลุกนะครับ อ่ะ ผมเลือก no แล้วกัน Wednesday no กดปุ่มบน Thursday ให้เป็นให้ปลุกแล้วกันก็กด yes กดปุ่มล่างแค่นั้นเอง แล้วพอเราเสร็จแล้วเรากดแตะจอกลางแค่นั้น เรียบร้อย Beep ก็คือทุกครั้งที่เรากดโหมดเนี่ยเราจะเอาหรือเปล่า จะ on หรือ off แค่นั้นเองนะครับ ก็กดปุ่มบนค้าง นะครับ กดปุ่มบนอีกทีหนึ่งเพื่อจะเอา on หรือ off ผมเอา on นะฮะ เพื่อจะได้อยากให้มันมีเสียง เสร็จแล้วเราก็กดตุ่มกลางจอกลางเนี่ยหน้าหน้าปัดกลางแปลว่าโอเค Eco Mode นะครับ จะใช้หรือเปล่า อ่ะ เราตั้งใช้แล้วกันกดปุ่มบนค้างไว้ อ่า ให้ yes เข้าไว้นะครับ พอ yes ปุ๊บ มันก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เสร็จแล้วเรากด หน้าจอตรงกลาง อ่า เรียบร้อย แค่นี้เอง จบแล้วสำหรับ วิธีการใช้งานตัว TISSOT T-TOUCH นะครับผม เป็นไงครับ ยากหรือเปล่าเอ่ย นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานตัว TISSOT T-TOUCH TOUGH SOLAR นะครับ ขอบคุณมากครับ